ต้นดอกสวีเบล ดอกหมดแล้วนะ แต่ดูเหมือนว่าจะทนหนาวไม่ได้นะ สู้ๆนะ <laughs> ถ้าทนหนาวได้ปีหน้าได้ออกดอกได้ไหมไง ดอกไม้พวกนี้จะอยู่ในตระกูล หอมกระเทียม สวีเบน ชื่อเขาภาษานอร์เวย์ ภาษาไทยไม่รู้ดอกหอมหอม อันนี้เสียบขึ้นมาใหม่ คือว่า อุ้ยจะออกดอกแล้วด้วย อุ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย เนี่ย คือของเก่ามันเป็นเชื้อราป้าเลยรื้อทิ้งหมดเลย ก็เลยเอามาเสียบไว้ในกระถางเล็ก เสียบก่อนประมาณได้เดือนแล้วล่ะเนี่ย คิดว่าจะไม่รอดนะ อ้าว มีดอกให้เห็นแล้ว ต้นนี้ก็คือดอก November เพื่อนๆ เดือนนี้ก็เดือนมกราแล้ว November ก็ยังจะออกดอกอยู่ไม่เป็นไร ออกมาออกมา จะได้รู้ว่ายังรอด ตุ่มนี้ก็ใช่นะเนี่ย ตุ่มเล็กๆเนี่ย ยังไม่โต อันนี้สีแดง สีแดงเหมือนของเก่าที่ป้าเคยปลูกไว้ กระถางใหญ่ๆที่อยู่ตรงนี้แต่ก่อนไม่มีแล้ว อันนี้ก็ November นะ แต่ว่าคนละสายพันธุ์ ยังไม่ออกดอกให้เห็นเลยนะ เสียบมาได้ ป้าเอามาเสียบนะ อุ้ยทำไมเหี่ยวๆล่ะ จะรอด เอามาเสียบนานแล้วแต่ เดี๋ยวแสดงว่าอาจจะเป็นเชื้อราอีกหรือเปล่า อันนี้ต้องเก็บทิ้งนะ อันนี้ต้องเก็บทิ้ง เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยมันเป็นเชื้อราเปล่า ดอก November เหมือนกันนะ ป้าจะเด็ดทิ้งดีไหม ก้านนี้ไม่เป็น แต่อันนี้เป็น เอาทิ้ง เอาทิ้ง อย่าเสียดาย เสียดายแล้วเดี๋ยวมันไปติดอันอื่น หักทิ้ง มันเป็นดอก November เหมือนกันเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นดอกสีชมพูอ่อนๆ สวยมาก สีชมพูขาวๆ มันออกขาวๆชมพูอ่ะ สวยมากเลยป้าไปเด็ดมาจากที่ทำงานเอามาเสียบไว้ มันแตกขึ้นมานะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย หรือว่าตัวนี้ ตัวอะไรเนี่ย มีปีกด้วยนะเพื่อนๆ โอ้ย ตาก็ไม่ค่อยจะดี น่าจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดเชื้อราเปล่า เดี๋ยวป้าต้องเอาไปทิ้ง ถ้าดอกออกแล้วจะถ่ายให้ดูนะ ดอกเขาสวยมากเลย ดอกใหญ่สวย แล้วก้านเขาเนี่ยนะ ถ้าเขาเจริญ แบบว่าถ้าเขาสวยเต็มที่เนี่ย ก้านจะแข็งมาก อุ้มน้ำแข็ง แล้วสีจะเป็นสีนวลๆ จะไม่ออกสีเขียว ออกดอกเมื่อไหร่เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ชม หวังว่าจะรอด แค่นี้ก่อนนะคะ